ในหลาย ๆ แบรนด์จะบอกพี่เสมอว่ายางพาราของเขาแบ่งเป็น 11 โซน แบ่งเป็น 7 โซน 20 กว่าโซนแล้วแต่ถ้าเป็นในเมืองนอก เวลาซื้อที่นอนแบ่งโซน เขาจะบอกบนพื้นฐานที่ว่าเขาจะแบ่งในรูปแบบของถ้าพี่ผู้นอนไปนอนสองท่าน คนนอนสูง 180 อีกคนหนึ่งสูง 150 เขาจะถามพี่ตรงๆเลยครับว่า พี่จะแบ่งทางซ้าย หรือจะแบ่งทางขวา ใครนอนฝั่งไหน เขาจะได้จัดโซนการแบ่งไปตามรูปแบบ แต่ในกรณีการบ้านเรามันคือขี้โม้ครับพี่ เมืองนอกมันคือ 7 โซนที่เอาที่นอนจากหัวลงท้ายเนี่ย198 เซนแบ่งเป็น 7 ส่วน ให้เกิดความรองรับ แต่ในกรณีการเขาจะบอกอยู่แล้วเรื่องของน้ำหนักส่วนสูงถูกไหมพี่ แต่บ้านเราพี่เขาบอกแบ่ง 7 โซน10พี่ถามแม่งเลยครับทำมาสำหรับความสูงเท่าไหร่ ถ้ามันบอก 180 พี่223พี่ไม่ต้องซื้อมันแล้วครับโซนมันเบี้ยว แล้วพี่ท่านไหนที่มีแฟนสูง 150 แต่ตัวเองสูง 180 ซื้อที่นอนนอนคู่กันก็ไม่ต้องซื้อครับพี่ ซื้อไปก็ไม่ได้ใช้ เพราะพี่ผู้หญิงนอนไม่ได้โซนมันเบี้ยว มันคือหลอกพี่ครับ แล้วมันกล้ามาพูดอีกว่า อ๋อที่นอนตรงนี้ตั้งแต่ 150 180 ได้ ผมถามว่ามันจะนอนได้ยังไงล่ะพี่ เพราะในเมื่อโซนเวลาพี่วางลงไปแล้ว ในเมืองนอกเขามีฟ้องร้องกันจริง เขาวางแทบจะบอกหมอนเลยว่าหมอนต้องวางจุดนี้ มันขยื่นไม่ได้